Thank right. you. มาหา3ตอนนี้ สอง้มเุ๊ไปจิบไองเดี๋ยวเข้าเช้าเข้าไปเข้าดื่ม ทุกทานปนำมือ มาพร้อมกันดังๆครับ Sante Ron Han. Sante Ron Han. Sante Ron Han. Sante Ron โมตตะตัวาตุอะระหะตุตัมมะตัมพุทธะนะโมตัสสะ อัญชลนังคัจฉามิอัตตยํติพุทธังสรณังคัจฉามิอัตตยํติพุทธังสรณังคัจฉามิอัตตยํติธัมมังสรณังคัจฉามิอัตตยํติธัมมังสรณังคัจฉามิ ปฏิบอาเนติเลนะจุขิเงยันติเลนโปกัมัติาติเนะนิสิงท์ยันติจตัสมาสิลังกิตโุตอักตันงใจกล่าวคำถอยสังทานโมทสสะร่มกันสามบ กันไปอยาบต่อกันนักมากเลยแบ่กนไีนีไเปนึดนม่เนเจะได้โตจากพี่ยังไงแล้เขาจะจับใคร่ะไงเยขางมา Isi tang pati tang tumhang Supamewa samit jatuh Sabhe purin tutang kapah Jan opan raso yata Mani joti raso yata Deyo wewan या सभेते วิวินาสันตุจเตนจจสัจยาสิทธนังราภังโสดิภัจจยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนยจะโพธังโกลทีเจยสวาสตวัน

it was uh เตศซาภากาอวเทศานังติพุสธมเนีรานันจ่าชาตานันช่าปาปุนันตุยธาตุขังปาริสุนฉันโตอาอารับน้ำพระพุทธมนต์ใครจะเป็นคนถือพระพุทธมนต์เราจะปะปุน ที่ยาหัวเลสันที่อานันาิวัทโนอาเวังังวิทยาหัหิชยาสุชายามัง แต่ยังไม่าาามมมได้ยกมือ <c oughs> <c oughs> จะดูดีขอออกเข้าไปไปเอาไปเอาห่อนังสือมาหอสอหอเลยครับไปหอเชือผ้ามี3แข็งอ้วยนั่นแหลเอามาสอแข็งเลย บารมี่ันไชชาไม่ธรรมดา, <c oughs> าเดี๋ยวให้รับหนังสือธรรมะอ,อะไรต่างๆให้รับจกากคุณพระชาเรื่องเล่าชาวแควน้นดินแดนพระพุทธองค์ทุกท่านเอาไปต้องอ่านนะถ้าไม่อ่านอย่าเอาอย่ารับ

ต้อมตนเจ้สามเป็นเกียก่อนเราดูด้วยกัแล้วกันยังยวแก่ก่ไปซะแล้วแกเลยครับแกแน่อนสิครับโอู้แล้วลูกขาเดี๋ยวพระไปกัน Thank ดีนะนะสลับมาเลยฮะด้านหลังไปไปแล้วสิแบ่งกันแบ่งปังะแบ่งกัน ถูกแ้วส่ยวันชาจะเดินไปก็ได้รู้ที่เห็นแรกก็ได อ <Net> าจารย์บอกให้นี่วนเห็นก็ได้นม่วนนี่วนด้วยนะลูกนม่วนด้วยใช่ครับไม่มีอะไร เดี๋ยวเราเดินไปแล้วครับจับลูกนี้ไปเดิน

ได้เลยว่าเป็นเด็ดรงกัดยอะเหลือเกินสิ่งไงสิ่งที่ได้สเรียมเอามาเนี่ยต้องไปถ่ายเม่าน